สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายแหม่มอีกเช่นเคยคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาทำกับข้าวอีกเด้อจ้าพี่น้องเด้อคลิปนี้ยายแหม่มจะมาทำเมนูไข่เจียวเจียวไข่เด้อจ้าพี่น้อง ไข่เจียว ใส่เห็ดเข็มทองแล้วก็ใส่ แครอทเด้อพี่น้องแครอทเราก็จะสับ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 เป็นเส้นๆนะคะเพื่อนๆเราก็ไปตอกใส่ไข่ ตอกใส่ไข่เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติเด้อจ้ะพี่น้องก็มาทอด ในน้ำมันหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องทอดแล้วเฮ็ดแผ่นบางๆเด้อจ้ะพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆพอไข่เสร็จตัวแล้วเราก็กลับไข่ม้วนไข่แบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องนี่นะคะม้วนไข่ไปเป็นแผ่นๆแบบนี้เด้อจ้ะเป็นเป็นกลมๆเป็น เป็นม้วนๆแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องม้วนไปเรื่อยๆเพื่อความสวยงาม นะคะเพื่อนๆทอดไข่แบบนี้ก็จะได้กินทั้งผักและก็ได้กินทั้งไข่ได้พี่น้องเด้อ เฮาก็จะมีผักแครอทและก็เป็นเห็ด อยู่ในหั่นนะจ๊ะเพื่อนๆ ผสมกันไปอยู่ในไข่เจียวเด้อจ้ะพี่น้องไข่เจียวเห็ดแครอทเด้อจ้ะพี่น้องเมนูนี้ก็จะทำง่ายๆกินกับต้มยำคู่กับต้มยำเด้อจ้ะพี่น้องนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องนะคะเฮาก็มาทำการหั่นเลยจ้ะพี่น้องหั่นเพื่อที่จะให้กิน เป็นชิ้นๆแต่จะได้กินง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อหั่นชิ้นตามใจชอบเลยจ้ะพี่น้องนะคะ นี่จ้า ไข่เจียวธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเด้อจ้ะพี่น้องนะคะนี่จ้ะเฮาก็ เก็บผักไว้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องพักไว้เสร็จแล้วเฮาก็มาทำเมนูต้มยำกันเลยจ้า เมนูต้มยำเฮาก็ตั้งน้ำก่อนเด้อจ้ะพี่น้องตั้งน้ำให้ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปรอน้ำให้เดือดเด้อจ้ะพี่น้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ให้น้ำเครื่องสมุนไพรเดือดพุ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 ดพอออกกิน เด้อจ้ะพี่น้องเฮาก็ทำการ ลวก ปลาหมึกกุ้ง ที่เฮาจะใส่เฮาลวกไว้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้เป็นการแบบว่ามันจะมีน้ำในตัวออกมาอีกเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาจะได้ปรุงรสชาติได้แบบพอดีกะไว้แบบพอดีเด้อจ้ะพี่น้องนะคะนี่จ้ามีกุ้งมีปลาหมึกปลาดอลลี่เด้อจ้ะพี่น้องยายแหม่มต้มยำรสเด็ดมากเด้อจ้ะพี่น้องนี่นะคะ สูตรนี้ก็จะใส่พริกทอด นำเด้อพี่น้องเด้อใส่พริกทอดมันก็จะมีรสชาติเผ็ด หวานอมเปรี้ยวนิดนึงใส่บักขามเปียกหน่อยนึงแล้วก็มาใส่บักนาวนิดนึง มันจะไม่ไม่เปรี้ยวโดดเด้อพี่น้องเด้อมันจะบ่เปรี้ยวโดดรสชาติจะหวานกลมกล่อมเปรี้ยวกลมกล่อมพอดีพอดีเด้อจ้ะพี่น้อง รสชาติแซ่บนัวอร่อยอร่อยจ้ะพี่น้องแซ่บแล้วสุกแล้วเฮาก็ ใส่ต้นหอมผักชีเข้าไปเด้อจ้ะพี่น้องตักเสิร์ฟได้เลยจ้า นี่นะคะ เสร็จแล้วก็มากินกันเลยจ้าแซ่บๆฮ้อนๆใหม่ๆเด้อจ้ะพี่น้องมา กินกันเลยจ้าเสร็จแล้วก็กินกันเลยฮ้อนๆนี่จ้ะต้มยำปลาหมึก ต้มยำปลาหมึกกุ้ง แล้วก็มีปลาดอลลี่นำเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องกินคู่กับไข่เจียว ที่เฮาเจียวเตรียมไว้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้า คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะขอบคุณ